ภาคผนวก 2 เจตสิก52ประเภทตอนที่ 2 โสภณเจตสิก25ดวง โสภณเจตสิกเป็นเจตสิกที่ดีงาม เมื่อเกิดร่วมกับจิตใด จิตนั้นก็เป็นจิตที่ดีงาม เป็นโสภณจิต โสภณเจตสิกต่างกับอกุศลเจตสิก เพราะอกุศลเจตสิกเกิดร่วมกับอกุศลจิต12ดวงเท่านั้น แต่โสภณเจตสิกเกิดร่วมกับกุศลจิตก็ได้ เกิดร่วมกับกุศลวิบากจิตก็ได้ เกิดร่วมกับโสภณกริยาจิตก็ได้ ฉะนั้น โสภณเจตสิกจึงเกิดร่วมกับกามาวจรกุศล ในวงเล็บ มหากุศล รูปาวจรกุศล อรูปาวจรกุศล โลกุตรกุศล กามาวจระสเหตุกาวิบาก ในวงเล็บ มหาวิบาก รูปาวจรวิบาก อรูปาวจรวิบาก โลกุตรวิบาก กามาวจระสเหตุกกิริยา ในวงเล็บ มหากริยา รูปาวจรกริยา อรูปาวจรกริยา โสภณเจตสิกเกิดร่วมกับโสภณจิต ตามควรแก่ประเภทของโสภณเจตสิกดังนี้คือ โสภณสาธารณเจตสิก19ดวง เกิดกับโสภณจิตทุกดวง วีรตีเจตสิก3ดวง เกิดกับจิต16ดวง คือ มหากุศล8ดวง และโลกุตระจิต8ในวงเล็บหรือ40ดวง อัปปมัญญาเจตสิก2ดวง เกิดกับจิต28ดวง คือมหากุศลจิต8ดวง มหากิริยาจิต8ดวง และรูปาวจรกุศล4ดวง รูปาวจรวิบาก4ดวง รูปาวจรกริยา4ดวง ในวงเล็บ เว้นปัญจมฌาน ปัญญาเจตสิก1ดวง เกิดกับจิต47ดวง คือ กามาวจรญาณสัมปยุต12ดวง มหคตจิต27ดวง ในวงเล็บ รูปาวจรจิต15 บวกอรูปาวจรจิต12 โลกุตระจิต8ดวง โสภณสาธารณเจตสิก19ดวง 1. ศรัทธาเจตสิก เป็นเจตสิกที่ผ่องใสสะอาด เปรียบเสมือนสารส้ม หรือแก้วมณี ที่ทำให้น้ำใสสะอาดไม่ขุ่นมัว เมื่อศรัทธาเจตสิกเกิดขึ้น อกุศลธรรมทั้งหลาย ซึ่งเปรียบเสมือนโคลนตมย่อมจมลง คือเกิดไม่ได้ เพราะขณะนั้นศรัทธาเป็นสภาพที่เลื่อมใสในกุศลธรรม 2. สติเจตสิก เป็นเจตสิกที่ระลึกได้ในกุศลทั้งหลาย ขณะที่อกุศลเกิดขึ้นในวันหนึ่งๆนั้น ขณะนั้นสติไม่ได้เกิดขึ้นระลึกเป็นไปในทาน ศีลภาวนาเลย กุศลจิตเกิดขึ้นเป็นไปในทาน หรือศีลหรือภาวนาขณะใด ขณะนั้นสติเจตสิกเกิดขึ้นระลึกเป็นกุศลประเภทนั้นๆ 3. หิริเจตสิก เป็นเจตสิกที่ละอาย รังเกียจอกุศลธรรม ขณะที่กุศลจิตเกิดขึ้น ขณะนั้นละอายอกุศลธรรม ลักษณะของหิริเจตสิกจึงเปรียบได้กับการรังเกียจไม่จับต้องของไม่สะอาด 4. โอตตัปปะเจตสิก เป็นเจตสิกที่หวั่นเกรงโทษของอกุศลธรรมทั้งหลาย ขณะใดที่อกุศลธรรมประเภทใดเกิดขึ้น แม้เพียงเบาบาง ขณะนั้นก็ไม่มีความหวั่นเกรงในโทษของอกุศลธรรมนั้นเลย ลักษณะของโอตตัปปะเจตสิก จึงเปรียบได้กับการไม่จับต้องก้อนเหล็กร้อน 5. อโลภเจตสิก เป็นเจตสิกที่ไม่ติดข้องในอารมณ์ ถ้าขณะใดมีความยินดีติดข้องในอารมณ์ ขณะนั้นทานศีลภาวนาก็เกิดไม่ได้ ฉะนั้นกุศลจิตทุกประเภทจึงเกิดขึ้นโดยมีอโลภเจตสิกเป็นเหตุ ลักษณะอาการของอโลภเจตสิกนั้น ดุจหยาดน้ำไม่ติดค้างอยู่บนกลีบบัว 6. อโทสะเจตสิก เป็นเจตสิกที่ไม่ขัดเคือง ไม่หยาบกระด้างดุร้าย มีลักษณะอาการเป็นมิตรไมตรี ในวงเล็บ และเพราะแผ่ประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย จึงชื่อว่าเมตตา 7. ตัตระมัชฌตตาเจตสิก เป็นเจตสิกที่เป็นกลาง ไม่เอ็นเอียง ปราศจากอคติ จึงเป็นอาการวางเฉย อุเบกขาในอารมณ์ อุเบกขา การวางเฉยมี10อย่างคือ ชลังคุเบกขา ได้แก่ ตัตระมัชฌตตาเจตสิก ซึ่งเป็นสภาพที่วางเฉยในอารมณ์6ของพระอรหันต์ผู้ดับกิเลสหมดสิ้นแล้ว พรหมวิหารุเปกขา ได้แก่ ตัตระมัชฌตตาเจตสิก ซึ่งวางเฉยเป็นกลางในสัตว์ทั้งหลาย โพชฌังคุเปกขา ได้แก่ ตัตระมัชฌตตาเจตสิกที่เป็นองค์ คือส่วนประกอบที่ทำให้ตรัสรู้อริยสัจธรรม วิริยุเปกขา ได้แก่ วิริยะเจตสิกที่เป็นความเพียรถูก ซึ่งไม่ตึงนักไม่หย่อนนักในการเจริญภาวนา สังขารุเปกขา ได้แก่ ปัญญาเจตสิกที่วางเฉยเมื่อประจักษ์ไตรลักษณะของสังขารธรรม เวทนุเปกขา ได้แก่เวทนาเจตสิกที่ไม่รู้สึกเป็นทุกข์หรือเป็นสุข วิปัสสนูเปกขา ได้แก่ปัญญาเจตสิกที่เป็นกลางในการพิจารณาอารมณ์ที่เกิดตามเหตุปัจจัย ตัตระมัชฌตุเปกขา ได้แก่ตัตระมัชฌตตาเจตสิกที่เป็นกลางไม่เอ็นเอียงด้วยอคติ ฌานุเปกขา ได้แก่ ตัตระมัชฌตตาเจตสิกในฌาน ซึ่งคลายความฝักใฝ่ในธรรมะอื่น ที่ทำให้ไม่สงบมั่นคง โดยเฉพาะได้แก่ ตติยฌานในวงเล็บ โดยจตุกนัยซึ่งคลายปีติแล้ว ปาริสุทธุเปกขา ได้แก่ตัตระมัชฌตตาเจตสิก ในจตุตถฌานในวงเล็บโดยจตุกนัยซึ่งสงบหมดจดแล้วจากข้าศึกทั้งปวง ไม่ต้องทำกิจละองค์ฌานใดอีก 8. กายปัสสัทธิเจตสิก เป็นเจตสิกที่สงบไม่ฟุ้งซ่าน ทำให้เจตสิกที่เกิดร่วมด้วยสงบไม่ฟุ้งซ่าน 9. จิตตปัสสัทธิ เป็นเจตสิกที่ทำให้จิตที่เกิดร่วมด้วยสงบ ขณะที่พอใจอยู่คนเดียวเงียบๆไม่วุ่นวายนั้นไม่ใช่สงบ ถ้าจิตขณะนั้นไม่เป็นไปในทานศีลภาวนา วงเล็บเปิด สมถภาวนาคือการอบรมเจริญความสงบจากอกุศลด้วยปัญญา วิปัสสนาภาวนาคือการอบรมเจริญปัญญา รู้ลักษณะของสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง วงเล็บปิด ถ้าพอใจที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆ แม้ในป่าก็เป็นโลภะมูลจิต ในขณะที่ไม่ใช่ทานศีลภาวนา ในวงเล็บ กายปัสสัทธิและจิตตปัสสัทธิ เป็นสภาพเจตสิกที่ตรงกันข้ามกับอุทธัจจะเจตสิก 10. กายละหุตา เป็นเจตสิกที่เบา ทำให้เจตสิกทั้งหลายที่เกิดร่วมด้วยเบา ไม่หนักอย่างอกุศล 11. จิตตละหุตา เป็นเจตสิกที่ทำให้จิตที่เกิดร่วมด้วยไม่หนัก ในวงเล็บ กายละหุตาและจิตตละหุตา เป็นเจตสิกที่ตรงกันข้ามกับถีนะเจตสิกและมิทธเจตสิก 12. กายมุทุตา เป็นเจตสิกที่อ่อนโยน ทำให้เจตสิกทั้งหลายที่เกิดร่วมด้วยไม่หยาบกระด้าง 13 จิตตมุทุตา เป็นเจตสิกที่ทำให้จิตที่เกิดร่วมด้วยอ่อนโยนไม่หยาบกระด้าง ในวงเล็บ กายมุทุตาและจิตตมุทุตา เป็นเจตสิกที่ตรงกันข้ามกับทิฏฐิเจตสิกและมานะเจตสิก 14 กายกัมมัญญตา เป็นเจตสิกที่ควรแก่การงานของโสภณธรรม ทำให้เจตสิกทั้งหลายที่เกิดร่วมด้วย ควรแก่การงานของโสภณธรรม 15 จิตตกัมมัญญตา เป็นเจตสิกที่ทำให้จิตที่เกิดร่วมด้วย ควรแก่การงานของโสภณธรรม ในวงเล็บ กายกัมมัญญตา และจิตตกัมมัญญตา เป็นเจตสิกที่ตรงกันข้ามกับอกุศลธรรมในวงเล็บที่เหลือ ที่ทำให้จิตไม่ควรแก่ธรรมะที่ดีงาม 16 กายปาคุญญตา เป็นเจตสิกที่คล่องแคล่ว และทำให้เจตสิกทั้งหลายที่เกิดร่วมด้วย คล่องแคล่วในธรรมะที่ดีงาม 17 จิตตปาคุญญตา เป็นเจตสิกที่ทำให้จิตที่เกิดร่วมด้วย คล่องแคล่วในธรรมะที่ดีงาม ในวงเล็บ กายปาคุญญตา และจิตตปาคุญญตา เป็นเจตสิกที่ตรงกันข้ามกับความไม่เชื่อเป็นต้นในธรรมะที่ดีงาม 18 กายุชุกตา เป็นเจตสิกที่ซื่อตรง ทำให้เจตสิกที่เกิดร่วมด้วย แน่วแน่ไม่คดโกง มุ่งตรงต่อธรรมะที่ดีงาม 19 จิตตุชุกตา เป็นเจตสิกที่ทำให้จิตมุ่งตรงต่อธรรมะที่ดีงาม ในวงเล็บ กายุชุกตา และจิตตุชุกตา เป็นเจตสิกที่ตรงกันข้ามกับอุปกิเลส มีมายา สาไถเป็นต้น ซึ่งทำให้จิตคดโกงไม่ตรง เจตสิก19ดวงนี้เกิดร่วมกับโสภณจิตทุกดวง เว้นไม่เกิดกับอกุศลจิต12ดวง และอเหตุกจิต18ดวง รวม30ดวง ฉะนั้นโสภณจิตจึงเป็นทวิเหตุกะหรือติเหตุกะ แต่ที่เป็นเอกเหตุกะไม่มีเลย ส่วนอกุศลจิต12ดวงนั้น เป็นเอกเหตุกะ2ดวง เป็นทวิเหตุกะ10ดวง เป็นติเหตุกะไม่มีเลย วิรติเจตสิก3ดวง วิรติเจตสิกเป็นเจตสิกที่เกิดขึ้นทำกิจวิรทุจริตมี3ดวงคือ 1. ในวงเล็บ20 สัมมาวาจาเจตสิก เป็นเจตสิกที่เกิดขึ้น ทำกิจวิรัติวจีทุจริตสี่คือมุสาวาทปิสุณวาจา พรุสวาทสัมผัปปลาปวาจา ขณะใดที่ไม่ล่วงวจีทุจริตขณะนั้นสัมมาวาจาเจตสิกเกิดขึ้นวิรัติวจีทุจริตประเภทนั้นๆ 2 ในวงเล็บ 21 สัมมากัมมันตะเจตสิก เป็นเจตสิกที่เกิดขึ้นวิรัติกายทุจริต3คือปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร ขณะใดที่เว้นกายทุจริต3ขณะนั้นสัมมากัมมันตะเจตสิก เกิดขึ้นทำกิจวิรัติกายทุจริตนั้นๆ 3 ในวงเล็บ 22 สัมมาอาชีวะเจตสิก เป็นเจตสิกที่เกิดขึ้นวิรัติกายทุจริต3และวจีทุจริต4ซึ่งเป็นมิจฉาชีพขณะใดที่ละเว้นมิจฉาชีพขณะนั้นสัมมาอาชีวะเจตสิกเกิดขึ้นทำกิจวิรัติมิจฉาชีพนั้นๆ อัปปมัญญาเจตสิก2ดวง เป็นเจตสิกที่มีสัตว์บุคคลเป็นอารมณ์ไม่เกิดกับมหาวิบากจิตรูปาวจระปัญจมฌานอรูปาวจระจิตโลกุตระจิต อัปปมัญญาเจตสิก2ดวงคือ 1 ในวงเล็บ 23 กรุณาเจตสิกเป็นเจตสิกที่กรุณาสัตว์ที่เป็นทุกข์มีการไม่เบียดเบียนเป็นอาการปรากฏ 2 ในวงเล็บ 24 มุทิตาเจตสิก เป็นเจตสิกที่ยินดีต่อสัตว์ที่เป็นสุขเป็นเจตสิกที่ตรงกันข้ามกับอิจฉา ปัญญาเจตสิก1ดวง 25 ปัญญาเจตสิก เป็นเจตสิกที่เห็นถูกเข้าใจถูกในสภาพธรรมและในเหตุผลของสภาพธรรมนั้นๆโสภณเจตสิก25ดวงเกิดกับโสภณจิตดังนี้ โสภณสาธารณเจตสิก19ดวง เกิดกับโสภณจิตทุกดวงทั้งกุศลจิตวิบากจิตกิริยาจิตทั้งกามาวจรจิตรูปาวจรจิตอรูปาวจรจิตและโลกุตระจิต วิรติเจตสิก3ดวงเกิดได้กับมหากุศลจิต8ดวง และโลกุตระจิต8ดวงหรือ40ดวงเท่านั้น มหากุศลจิตบางดวง ก็ไม่มีวิรติเจตสิกเกิดร่วมด้วย วิรติเจตสิกดวงหนึ่งดวงใดจะเกิดกับมหากุศลจิตที่กำลังวิรัติทุจริตประเภทหนึ่งประเภทใดในขณะนั้นเท่านั้น วิรติเจตสิกทั้งสามดวงจะเกิดขึ้นพร้อมกันในมหากุศลจิตไม่ได้เลย แต่ขณะที่โลกุตรจิตเกิดขึ้นนั้น วิรติเจตสิกทั้งสามดวงเกิดขึ้นพร้อมกัน โดยทำกิจวิรัตทุจริตเป็นสมุจเฉท ตามขั้นของโลกุตรจิตนั้นๆ โลกุตรจิต8ดวงหรือ40ดวงต้องมีวิรติเจตสิกทั้งสามเกิดร่วมด้วย วิรติเจตสิกไม่เกิดกับมหากิริยาจิต เพราะเมื่อพระอรหันต์ดับกิเลสทุกประเภทเป็นสมุจเฉทแล้ว วิรติเจตสิกไม่เกิดขึ้นวิรัตทุจริตใดๆเลย วิรติเจตสิกไม่เกิดกับมหาวิบากจิต เพราะมหาวิบาก ต่างกับรูปาวจรวิบาก อรูปาวจรวิบาก โลกุตรวิบาก คือรูปาวจรกุศลเป็นกรรมปัจจัยให้เกิดผลเป็นรูปาวจรวิบาก ซึ่งไม่ต่างจากรูปาวจรกุศลนั้นๆ อุปมาเหมือนตัวกับเงา รูปาวจรกุศลมีเจตสิกอะไรเกิดร่วมด้วยเท่าใด รูปาวจรวิบากก็มีเจตสิกนั้นๆ เกิดร่วมด้วยเท่านั้น รูปาวจรกุศลมีอารมณ์อะไร รูปาวจรวิบากก็มีอารมณ์นั้น อรูปาวจรกุศลและ อรูปาวจรวิบาก โลกุตรกุศล และโลกุตรวิบากก็โดยนัยยะเดียวกัน แต่มหากุศลหาเป็นเช่นนั้นไม่ วิรติเจตสิกเกิดกับมหากุศลจิตเฉพาะในขณะที่วิรัตทุจริต แต่มหาวิบาก ซึ่งเป็นผลของมหากุศลนั้นไม่มีวิรติเจตสิก และอัปปมัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วย เพราะมหาวิบากไม่ได้ทำกิจวิรัตทุจริตเช่นมหากุศล วิรติเจตสิกไม่เกิดกับรูปาวจรจิตและอรูปาวจรจิต เพราะขณะที่เป็นมหคตจิตนั้น ไม่มีการกระทำใดๆทางกาย วาจา ที่วิรติเจตสิกจะต้องเกิดขึ้นวิรัตทุจริตทางกายหรือทางวาจาเลย อัปปมัญญาเจตสิกสองดวงไม่เกิดพร้อมกัน อัปปมัญญาดวงหนึ่งดวงใดย่อมเกิดในขณะที่จิตมีสัตว์บุคคลในวงเล็บที่เป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นอารมณ์เท่านั้น อัปปมัญญาเจตสิกไม่เกิดกับมหาวิบากจิตโดยนัยยะเดียวกับวิรติเจตสิก แต่อัปปมัญญาเจตสิกดวงหนึ่งดวงใดเกิดกับมหากุศลจิตและมหากริยาจิตได้เมื่อมีสัตว์ที่เป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นอารมณ์ ในการเจริญพรหมวิหารภาวนาคือเมตตาภาวนา ได้แก่ อโทสะเจตสิก กรุณาภาวนาได้แก่กรุณาเจตสิก มุทิตาภาวนาได้แก่มุทิตาเจตสิก อุเบกขาภาวนาได้แก่ตัตระมัชฌตตาเจตสิก เมื่ออบรมเจริญสมถภาวนาซึ่งเป็นพรหมวิหารนั้น มหากุศลที่ประกอบด้วยเมตตาหรือกรุณาหรือมุทิตาย่อมเจริญเพิ่มขึ้นจนเป็นความสงบที่มีกำลังมั่นคงเป็นอุปจารสมาธิ ในวงเล็บสมาธิใกล้ต่อการแนบแน่นในอารมณ์ และอัปปนาสมาธิในวงเล็บแนบแน่นในอารมณ์ ซึ่งเป็นฌานจิตขั้นที่หนึ่งและเมื่ออบรมเจริญต่อไป ก็บรรลุถึงฌานจิตขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ตามลำดับ แต่เมตตากรุณามุทิตาไม่อาจบรรลุถึงขั้นปัญจมฌานซึ่งเป็นรูปฌานที่ห้าได้ เพราะฌานจิตขั้นที่หนึ่งสองสามสี่ เกิดร่วมกับโสมนัสเวทนา ดังนั้น เมื่อจะอบรมพรหมวิหารภาวนาให้ถึงปัญจมฌาน ต้องเป็นอุเบกขาพรหมวิหารเท่านั้น ฉะนั้น เมตตากรุณามุทิตาจึงเป็นได้เพียงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌาน ส่วนอุเบกขาพรหมวิหารนั้น เป็นปัญจมฌานเท่านั้น อัปปมัญญาเจตสิกสองดวง ไม่เกิดกับอรูปาวจรจิตเพราะอรูปาวจรจิตไม่มีสัตว์บุคคลเป็นอารมณ์ อัปปมัญญาเจตสิกสองดวงไม่เกิดกับโลกุตระจิตเพราะโลกุตระจิตมีนิพพานเป็นอารมณ์ ปัญญาเจตสิกหนึ่งดวงเกิดร่วมกับกามาวจรจิตที่เป็นญาณสัมปยุตทั้งหมด และเกิดร่วมกับรูปาวจรจิตอรูปาวจรจิตและโลกุตระจิตด้วยเพราะจิตเหล่านี้ต้องประกอบด้วยปัญญาเจตสิกทั้งสิ้น จะเห็นได้ว่าโดยทั่วไป กามาวจรกุศลจิตเกิดร่วมกับโสภณสาธารณเจตสิกเท่านั้นแต่บางกาละก็มีวิรติเจตสิกหนึ่งดวงเกิดร่วมด้วย เมื่อวิรัตทุจริต และบางกาละก็มีอัปปมัญญาเจตสิกหนึ่งดวงเกิดร่วมด้วยและบางกาละก็เกิดร่วมกับปัญญาเจตสิก ขณะอบรมเจริญสมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนานั้น เป็นมหากุศลจิตที่มีปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วย จึงเป็นมหากุศลญาณสัมปยุต ภาคผนวก 2 เจตสิก52ประเภทจบ